โอ้ พ่อตัวไม่ได้เจ็บทาง 0 โอ้ 1-0
เอ้ย ออก
โอ้ยสองลูกแล้ว
2-0
โอ้
โอ้
โอ้ตีคอ
3-0
โอ้ยตาย
1-3
โอ้
โอ้
หมดเลย
2-3
ไป
นี่
4-2
โอ้ย
5-2
โอ้ยชื่อว่ะ
3-5
ออก
โอ้เดี๋ยววะ
6-3
ยอดสามลูกเลย
โอ้ลงพอดี
4-6
นี่
โอ้ จอดว่า 5 หรอ 5-6 โอ้
โอ้
6 เท่า
ว่าก็ตีเท่งกับเท่งซื้อเลย มันมีอ่ะ
7-6
โอ้เสีย
โอ้
แป๊กหล่น
ได้ไงวะ
7 เท่า
นี่
โอ้
แป๊กอีกแล้ว
นี่
ไม่ให้แตก
เฮ้ยโอ้ย
เจ็ดเจ้าปีศาจหัวโลดแป๊กมาวันแป๊กอะไรตะโลเนี่ย จะไปเลี้ยงงูพิษดิ 8-7
โอ้
8 เท่า ยังไงเตือนเลี้ยงงูพิษยังไงเตือนนะ ตีให้ตายนะ
โอ้
9-8
โอ้
0-8
น้ำหนักตุ้ยได้ให้ดูเลยวะ
นี่ลงมุม
โอ้
8แผ่วแล้วแผ่วแล้วละมือแล้ว
นี่โอ้ยรอด
9-1
ออกมา
สองจ้าผมจะตามมาฝั่งนี้แล้ว
ใช่ล่ะ
โอ้ย
0-2
เฮ้ย โอ้ยอยู่แล้ว
1-2
โอ้ไม่เลยเปรียบอย่าง เอ๊ะ โอ้ย
2 เท่าตอนนี้หัวต่ำมาอยู่ตรงกลางแล้ว โอ้โห
ไป
นี่ เอ้ย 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 โอ้
โอ้ย
เอาว่าโยกเอาแต่เจ้าของใจเอง
สุดไหมพอดี
เพราะว่าพลยอดมันแป๊กพลยอดนะเนี่ย
เฮ้ย เอ้ย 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 ไหวแล้ว
เซ็ตพอยต์
เฮ้ย โอ้ย ถูกตัดชึบ โอ้ย
เท่า 2-2
โอ้ย
เจ้ายังไปยอมถ้าเราอยู่เลย
ไม่ค่ะเฮ้ย นี่โอ้ย
0
โอ้ย
ได้
เอาใหม่ เราต้องนี่
เท่า
เดี๋ยว
คือนี่ยุ่ยไปกลมเก้าก็ยุ่ยไปกลมส่งเชียร์เตะ นี่วิวบอกเลยว่าตัดสินเลย
เห็นเลย
เอาตอนนี้ระวังกึ่งกลาง
นี่ เฮ้ย นี่ เฮ้ย เฮ้ย
พูดอีกเมื่อไหร่
เกียด
โอ้